อย่างคาราเมเดอร์ใช้แก๊สนะครับใช้หัวปรับแรงนั้นต่ําเท่านั้นนะครับต่อสายแก๊สใช้เข็มขัดลัดนะครับน,นี้มีถาดรองน้ำมันนะครับปรับระดับระยะกระกจงขึ้นลงนะครับเวลาจุดนะครับให้กดแล้วบิดนะครับเราใช้ปืนยิงกดแล้วบิดเราใช้ปืนยิง อยู่ตรงกลางแรงสุดนะครับถ้าบิดลงก็คือเบานะครับถ้าบิดไม่ไปอย่าเฟืยนนะครับต้องกดนิดนึงนะครับเพราะมันจะเข้าล็อกของวันนะครับตัวแผงให้เราเระวังนะครับอย่าไปกระแทกอย่าไปโดนน้ำนะครับพยายามเช็ดอย่างเดียวพอนะครับส่วนนะครับ